ช่วง Singha World of Speed การแข่งขันสิงห์คาร์ทคัพ 2025 ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ 11 โดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น เปิดประสบการณ์เยาวชนไทยก้าวไกลระดับโลก ดังเช่นรุ่นพี่ที่เคยฝากฝีมือไว้ในรายการนี้ อย่างเจมส์นันทวุฒิพิรมภักดี ที่กำลังก้าวสู่นักขับฟอร์มูล่า 3 ในปี 2026 โดยสิงห์คาร์ทคัพ 2025 เดินทางมาถึงสนามตัดสินแชมป์ประจำปี ณ พีระคาร์ทเซอร์กิต จังหวัดชลบุรี หลังผ่านการแข่งขันรอบ Challenge ที่ 2 และรวมคะแนนสะสมประจำปี ผลปรากฏว่าแชมป์สิงห์คาร์ทคัพ 2025 รุ่น Rookie A อายุ 9-10 ปี เป็นของไมเคิลบีเซฟ ที่คว้าชัยได้ทั้ง 2 สนาม ทำคะแนนสะสมรวม 74 แต้ม ส่วนรองแชมป์เป็นตรินเกษมทรัพย์มี 59 คะแนน และอันดับที่ 3 รอสซันชีวารักษ์มี 52 คะแนน ขณะที่แชมป์รุ่น Rookie B อายุ 7-8 ปี ได้แก่ปณพัฒน์ประวัติรุ่งเรืองทำไปทั้งสิ้น 67 คะแนน ส่วนรองแชมป์เป็นของธนเมธภูลเกียรติธนภาค ผู้ชนะในสนามที่ 2 ทำไปทั้งสิ้น 64 คะแนน และอันดับที่ 3 สาวน้อยณัฐพรชัยรุ่งเรือง เก็บไป 60 คะแนน โดยผู้มอบรางวัลในสนามตัดสินแชมป์นำทีมโดยตินศรีไตร คาร์โลแวนแดม และนรรัตน์อภิวาท นักขับระดับอาชีพ ผู้ที่ทำหน้าที่ติวเข้มน้องๆ อย่างใกล้ชิดมาตลอดปี 2025 โดยน้องๆ ทั้ง 14 คนที่ผ่านการแข่งขันสิงห์คาร์ทคัพในปีนี้ ยังจะมีโอกาสต่อยอด เข้าสู่การแข่งขัน Rok Cup Thailand 2026 ซึ่งเป็นรายการระดับชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไป